วันนี้เราก็อยู่ช่อง Stang Channel วันนี้เราจะมาทำคลิปกัน โอเค แล้วก็จะทำแบบนี้ ลบนะคะ เราจะลบ นี่ ลบแล้วก็จะมีพื้นข้างในนะ เดี๋ยวจะมาพาทำแบบนี้กัน อันดับแรกก็ทำแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็เข้าแอปนี้นะ ก็กดที่ paint สีนะ ต่อไปแล้วก็กดบวก แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพที่เราชอบได้นะคะ โอเค อันต่อไปค่ะ แล้วก็วาดตาม ไม่ใช่ไปเพิ่งวาดนะคะ กดที่ layer นะคะ กดบวกนะ อันต่อไปค่ะ แล้วก็กดลดใส่สีนะ โอเค ต่อแล้วก็กดไปที่ใช้ layer นี้ อันต่อไปแล้วก็วาดตามเส้นเลยนะ ถึงมันจะได้เป็นแบบหนู อันต่อไปนะคะเราก็กดไปที่ paint สี แล้วก็เลือกเลยนะ อันต่อไปแล้วก็กดอันนี้นะ แล้วก็กดไปที่อันเดิมนะ แล้วเรากดสุด แล้วก็สลับ นี่ ก็จะแบบนี้ แล้วก็ลบ พอลบข้างในก็จะเป็นแบบนี้ บ๊ายบาย